หอแก้วสูงเสียดฟ้าภูผาเทิบแก่งกระเบา แปดเผ่า ชนพื้นเมืองลือเรื่องมะขามหวาน กองโบราณล้ำเลิศถิ่นกำเนิดลำพญา ตระการตาชายโขงเชื่อมโยงอินโดจีน เป็นคำขวัญของ มุกดาหารพี่น้อง ต่อไปผมก็ จะ ไปท่องคำขวัญของ ร้อยเอ็ดมาให้ฟังนะครับ กราบสวัสดีงามๆครับ ท่านแป 008 มือปราบขี้กะตืก มาอีกแล้วครับท่าน มันชักจะตาลายๆยังไงไม่รู้นะครับ มันจะตาลายยังไงไม่รู้นะครับ ล่าสุด เจอ ขี้กะตืกเข้ามาพี่น้อง เขาน่าจะเป็น FC นะครับเพราะผมเห็นบ่อยพี่น้อง นะครับ สวัสดี FC น้องมานะด้วยนะครับสวัสดีครับผม ใส่เสื้อน้องมานะมาพี่น้อง วันนี้ก็ได้เข้าไปทักทายน้องมานะอยู่ไลฟ์สดครับ ก็ยังคิดฮอดอยู่นะครับ เด็กดีนะครับ น้องมานะเป็นเด็กดีพี่น้อง นะครับ น้องมานะเป็นเด็กดีมากพี่น้องนะครับพ่อพ่อแม่ฮักนะครับเสมอต้นเสมอปลายนะครับ นี่ก็ได้เสื้อน้องมานะ ยังรอเสื้อของน้องฮักแพงอยู่นะครับ ตอนนี้ทาง แม่เอมมี่กำลังสั่งทำเสื้ออยู่ ก็จะแจกให้ พ่อฮักแม่ฮัก นะครับ พ่อฮักแม่ฮักของน้องฮักแพงนะครับ ก็รออยู่ครับรอ ก็เสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นพี่น้องแล้วก็เขาก็นำเสนอชื่อของท่านแปรเข้าไปด้วย หนึ่งนะครับ เพราะว่ามีท่านแปรนั้นลอยและล่องอยู่กับ ไปทักทายลูกฮักแพงอยู่นะครับ ก็ เขาทาง พ่อฮัก ที่มองเห็นนะครับ ทางแม่ของแม่เอมมี่นะครับ แม่ฮักของน้องฮักแพงคอย ทำเสื้อแล้วก็ จะล่ารายชื่อก่อนครับ ตอนนี้ว่ามีใครบ้าง เขาก็ทำเบอร์อะไรบ้างนะครับ ก็จะ มีชื่อของท่านเปหนึ่งท่านนะครับหนึ่งคนนะครับ ขอขอบคุณแม่เอมมี่มากๆนะครับ ที่ ทำเสื้อแจกให้ ทุกคนนะครับ ทางพ่อฮักเขาก็จะคัดคนว่า คนไหนบ้างสมควรจะได้นะครับ เขาก็ถ้าเขารู้จักเขาก็นะครับ ว่าคนไหนที่จริงใจกับน้องฮักแพงมาก ทางพ่อฮัก เขาก็จะคัดคนนะครับ เอาคนที่จริงใจ คนที่จริงใจเท่านั้นที่จะได้สวมเสื้อ ของน้องฮักแพงนะครับ ใจนั้นต้องมาก่อนพี่น้อง ใจนั้นต้องมาก่อนที่จะได้สวมเสื้อ
Wow.
คุณใครก็แล้วแต่ต้องเอาใจไปก่อนไปหาเขา ถ้าไม่มีใจมันก็ ไม่มีความสุขคนเราทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราไม่มีใจนะครับ ไปไหนไปหาน้องฮักแพงก็ต้องไปด้วยใจทุกท่านอะไรก็แล้วแต่นะครับรักใครชอบใคร ต้องเอาใจมาด้วยพี่น้องครับ ไม่ใช่ไปแต่ตัวไม่ได้ครับเอาใจมาก่อน ถ้าเราเอาใจมาก่อนแล้วเราก็จะมีความสุขนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อวานนี้ก็ ไปถ่ายคลิปอยู่ที่ ใต้สะพานแขวน ได้เจอพ่อฮักแม่ฮัก มากันเยอะมากพี่น้องโอ้โห ผมเห็นแล้ว number one พี่น้อง พ่อฮักแม่ฮักน้องฮักแพงมา เต็มหน้าพี่น้อง ทั้งติ๊บมือทั้งมาลายมาพี่น้อง มันสุดยอดจริงๆนะครับ สุดยอดมากเมื่อวานนี้ ตอนแรกเข้าไปก็ ออกมาไว ก็ประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่มนี่ ยังไม่มีอะไรนะ3 ทุ่มพี่น้อง2 ทุ่มกว่าๆนี่ยังบางๆอยู่ เผลอแป๊บเดียวพี่น้อง เผลอแป๊บเดียว เต็มหน้าห้างพี่น้องโอ้โห ผู้จัดเนี่ยโอ้โหมีความสุขมากเลยนะครับ มองไปสุดไอ้เขาเรียกว่ามองไปและสุดไอ้ นู่นแม่น้ำเจ้าพระยาพี่น้อง นะครับ เกือบสังกะสีแตกพี่น้อง พอดีมันใหญ่มันกว้างพี่น้อง มันกว้างมากนะครับ นู่นแหละติดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ สะพานแขวนพี่น้องมันสุดยอดมากๆผมอาจจะพูดเบาหน่อยนะครับเพราะว่า เสียงมันก็จะ ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่พี่น้อง เมื่อกี้ถึงไหนแล้วครับผม ลืมพี่น้องเมื่อกี้นี่ไปแต่งหน้ามาเนี่ยทาแป้ง นะครับ อ๋อถึงอยู่สะพานแขวน นะครับ มันเป็นสิ่งที่ นะครับโอกาสหนึ่งที่เราได้ไปแล้วเจอ ได้ไปเจอพ่อฮักแม่ฮัก นะครับ ที่มาให้กำลังใจน้องฮักแพง เจอแม่จ๋าพี่น้องแม่จ๋า แม่จ๋านะครับมาให้กำลังใจน้องฮักแพง ผมถามชื่อเลยนะครับ เขาเลยบอกว่าแม่จ๋าพระราม 2นะครับ โอ้สุดยอดเลยนะครับแม่จ๋า เตรียมเงินมาเป็นปึกพี่น้อง มาหน้าห้าง ผมเห็นแล้วโอ้โหพี่น้อง อย่างนี้เลยพี่น้อง มันสุดยอดจริงๆหน้าห้างเมื่อวานนี้อยู่ที่ ใต้สะพานแขวนนะพี่น้อง อยู่ฝั่งถนนพระราม3นะครับ มันสุดยอดจริงๆนะครับ พ่อฮักแม่ฮักมาพี่น้อง แล้วก็แม่จ๋าก็บอกว่า เตรียมให้ผมไปถ่ายคลิป จะของมาลัยแล้วนะจะของมาลัยผมก็เห็นแม่จ๋ามา ผมก็เตรียมนะครับ เตรียมถ่ายคลิปเลยไม่พลาด เพราะแม่จ๋าจะขอมาลัยให้น้องแพงแล้ว แกก็มาบอกให้ผมเตรียมถ่ายคลิปนะครับ ผมก็ ไปข้างหลังแกน่าจะหันข้างๆเนาะนี่ไปข้างหลังก็ได้อยู่พี่น้องเนาะ แม่จ๋ามาคล้องมาลัยเนาะโอ้โหสุดยอดมาก ครับ มี FC มาเยอะแยะนะครับมี พ่อสมศรีพี่น้องอยู่ใน แอปสีฟ้าแกลงคลิปบ่อยอยู่เอ้าโอ้ผมก็ไปเจอพ่อสมศรีด้วยเนาะ เมื่อวานนี้เจอพ่อสมศรีนะครับ โอ้ถ่ายคลิปกันเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีคนรู้จักท่านแปรด้วยนะครับ แล้วก็ผมก็ใส่เสื้อสีขาวไปพี่น้องเนาะใส่เสื้อสีขาวไป ก็ มีคนมาทัก ผมไม่ได้ใส่เสื้อ คำว่าไม่ได้เขียนชื่อว่าท่านแปรนะ ผมใส่เสื้อธรรมดาไป ไปซื้อตัวเท่าไหร่ ผมก็มีเสื้อข้างในอยู่น่าจะร้อนกว่าเพื่อนเพราะว่า ผมมีเสื้อยืดซับในอยู่ ตอนแรกผมใส่ตัวเดียวไปผมไปซื้อเสื้อที่ศูนย์การค้า99 บาท แล้วใส่ทับไปอีกรอบหนึ่งนะครับแขนยาวอยู่คนเดียวพี่น้อง แขนยาวอยู่คนเดียว
Okay.
ที่เหลือเขาก็แขนสั้นกันตอนเข้าไปแรกร้อนมากนะครับ เข้าไปแรกๆเนี่ยร้อนมากๆผมต้องซื้อพัดมาพี่น้อง ซื้อพัดมาพัดอันเดียว30 บาทเนาะ ซื้อดอกไม้มา2 ดอกเนาะให้บอสโจไป1 ดอก นะครับ แล้วก็ ให้ต้นเดียวไป1
I love you.
ดอกนะแล้วก็ ติดติ๊บไปด้วย นะครับ งบน้อยงบน้อย แต่น้อยเราก็ติดแบงค์เข้าไปด้วยนะงบน้อยก็ให้น้อยประมาณนี้พี่น้องนะครับ มีดอกกุหลาบมีคนตอนแรกเขาก็เดินได้อยู่พี่น้องเดินอยู่หน้าห้างหน้าเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะเขาก็เดินนะครับ เขาก็เดินขายอ่ะ เดินขายอ่ะ ดอกไม้พี่น้อง เขาเรียกอะไรนะที่ว่าไอ้ดอกนั่นน่ะ ดอกอ่ะ ดอกรักปลอมอ่ะร้อยดอกรักปลอม แล้วก็ใส่ ดอกไม้ปลอมประมาณเนี้ย ไปซื้อมาอันหนึ่งแล้วก็ได้ไปห้อย คล้องเป็นมาลัยคล้องคอให้น้องแพงหนึ่งอัน ก็ไม่มีตังค์ติดหรอกครับพี่น้องก็แจกก็ใส่ติ๊บต่างหากนะครับอันนั้นก็เป็นเขาเรียกว่าดอกรักปลอมดอกไม้ปลอมไว้คล้องคอมันก็เก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะ เห็นแล้วมันก็เก๋ไปอีกแบบหนึ่งมีคน มาเดินขายอยู่ตรงหน้าเวทีแล้วก็เดินไปเดินมา จะผมอยู่เรื่อยเลยนะครับตอนแรกยังเดินกันได้อยู่นะครับหน้าห้างนะครับเดินกันไปเดินกันมาแบบสบายพี่น้องเพราะว่ามันยังไม่เยอะนะครับพอนะครับ พอดึกๆไปพี่น้องโอ้โหกำลังสนุกสนานคราวนี้ไอ้คนขายดอกไม้เดินไม่ได้ไม่เห็นมาเลยหายไปไหนก็ไม่รู้ เพราะว่ามันเดินไม่ได้ มันหนาแน่นกว่าจะเดินกันเนี่ยเบียดกันนะครับพี่น้องเต็มเลยครับหน้าห้านเต็มเมื่อคืนนี้ มองดูไอ้ดอกไม้ไม่เห็นมาอีกว่าจะซื้อสักหน่อยไม่มาเลยพี่น้อง หายไปไหนก็ไม่รู้หรือขายหมดก็ไม่รู้ นะ ว่าจะซื้อดอกไม้สักหน่อย สงสัยเขาเดินไม่ได้พี่น้อง หน้าห้านเต็มต่างคนต่างเดินทั้งตามกล้องด้วย ผมถือกล้องเนี้ยมันจะมาชนเราไหมเนาะยึกยักยึกยักยึกยักอยู่พี่น้องเราต้องดูว่ามันมีใครมา นั่นหรือเปล่าต้องยกขากล้องนะครับยกขากล้องไว้ มันก็เดินชนไหลเราทำมาครั้ง ต้องคอยประคองไม่ให้กล้องมันส่ายเนาะใช่ไหมครับ บางคนก็ซูมเกินไป มันก็ชัดอยู่นะ มันชัดเจนอยู่แต่ว่า มือไม่นิ่ง มือไม่นิ่งพี่น้องโอ้โห กล้องเขาก็ดีอยู่นะแต่ฝีมือไม่มี ก็มีนะบางคนกล้องดีแต่ฝีมือไม่ดี การซูมเนี่ย ซูมปั๊บเนี่ยมือเราต้องนิ่งนะตอนเราซูมเข้าไป เวลาเราจะขยับเราก็ต้องนิ่งจริงๆนะบางท่านก็มันสั่นผมเห็นแล้วโอ้สงสารภาพจริงๆนะสงสารภาพเพราะว่ามือสั่นเกินไปนะครับ คนที่มือสั่นต้องหาตัวกันสั่นนะครับแล้วก็ขากล้องให้ดีๆนะครับเพราะว่า มันไม่ได้ภาพสวยๆออกมานะเสียหมดเลยครับ ต้อง โอกาสถ่ายนะครับต้องมือนิ่งจริงๆนะครับ ก็ถือว่าอบอุ่นมากๆสำหรับ น้องฮักแพงอบอุ่นมากๆเลยนะครับ เมื่อคืนนี้ครับ ที่สะพานแขวนนะเขาเรียกว่าใต้สะพานแขวนพี่น้อง เป็นครั้งแรกของ สาวน้อยลำเพลินโชว์ที่ได้มาทำการแสดงตรงนี้พี่น้อง ได้มาแสดงตรงนี้ เราฐานะ FC เราก็ได้ไปครั้งแรกเช่นกันนะครับ โดยเฉพาะซื้อกลุ่มปิดนะครับตอนที่เปิดกลุ่มปิดครั้งแรก เราก็ซื้อเหมือนกันครับซื้อเพื่อนะครับเป็นครั้งแรกนะครับเป็นการสนับสนุนอ๋อกลุ่มปิดเป็นอย่างนี้เราก็ต้องซื้อครั้งแรกอย่างน้อยเราได้ซื้อครั้งแรกอันนี้ก็ ไปหมอลำตัวนี้ก็ได้ไปครั้งแรกนะครับ เราก็จะได้จัดเรียกไว้อ๋อตรงนี้เราเคยมาแล้วแม่เราเคยมาแล้วครั้งแรก โอกาสมัน แบบว่า เตยลาเขาเรียกว่าเตยลาสายฟ้าแลบไปหน่อยพี่น้อง6 ทุ่มเป๊ะเพราะว่า มันอยู่ใกล้สถานที่ เคหสถานเขาเลยให้ เลิกไว เลย ได้เพลง ยกมือขึ้นบายบายจบจ้อยพี่น้อง ปกติอย่างน้อยต้อง6 ทุ่มครึ่งเนาะ เลยไม่ได้คลิปเตอร์ลาเลยผม ก็ได้อยู่คลิปเก็บบรรยากาศประมาณนั้นพี่น้องเพลงเดียวยกมือขึ้นบายบายประมาณนี้พี่น้องนะ คือว่าโบกมือลาแล้วพี่น้อง นะครับนี่คือ เพราะว่าทางเจ้าที่เขาสั่งให้ แบบว่าเลิกนะครับเพราะว่ามันจะเกินกำหนดเกินไปนะครับเพราะว่าเสียงดังนะครับก็ลดเสียงแล้วนะครับแต่ว่า เขาให้ เลิกไวก็ต้องเลิกประมาณนั้น เดี๋ยวโอกาสหน้า มันจะมาไม่ได้นะพี่น้องนะถ้าไม่ปฏิบัติตามนะครับ ต้องเอาแบบว่ากำหนดเลยต่อไปนะครับกล่าวว่าห้ามเกิน6 ทุ่มเลย เป๊ะเลยนะครับ เลิกเวลานี้ครับ มันก็ต้องทำตามนะครับ พี่น้องนะก็ถือว่า มีคนทักทายท่านแปรนะครับ วันนี้ที่ได้ไปถ่ายใต้สะพานแขวนมีคนทักทาย ถือว่ามีคนรู้จักท่านแปรขึ้นมา นิดนึงพี่น้องก็ยังดีพี่น้องมีคนทักทายนะครับ เข้ามานะครับ นี่แหละพลังของ FC น้องฮักแพงที่พ่อฮักแม่ฮักมาให้กำลังใจน้องฮักแพงนะครับ แล้วก็มาทักทายท่านแปรก็ถือว่า ท่านแปรก็เริ่มมีคนรู้จักขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาทักทายท่านแปรนะครับ ถ้าโอกาสหน้าถ้าได้เจอก็ทักทายได้นะครับ ทักทายได้ท่านแปรก็ไม่ได้หยิ่งไม่ได้อะไรนะครับ บางครั้งเราก็ไม่รู้จักว่า บางครั้ง ไม่รู้ใครนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าเป็น FC ใคร ถ้าจำหน้าท่านแปรได้ก็ทักได้นะครับ ท่านแปรไม่ได้หยิ่งนะครับ ขอเป็น FC น้องฮักแพงเข้ามาทักกันได้เลยครับ FC น้องฮักแพง FC น้องมานะมาทักทายกันได้เลยนะครับ เมื่อคืนนะที่ตรงนั้นก็มี บ้านฮักศิวดลก็มานะครับ มาให้กำลังใจน้องก้อยด้วยนะครับพี่น้องไม่ธรรมดานะเพราะว่าน้องก้อยนั้นเคยเป็นนางเอกเก่านะครับ ที่อยู่คู่กับวัดศิวดลนะครับ เมื่อคืนนี้ก็มาเหมือนกันที่ใต้สะพานแขวนนั่นเอง ขึ้นมาบ้านฮักศิวดลนั่นเองนะครับ มาส่งกำลังใจให้น้องก้อย เมื่อคืนนี้ก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกันพี่น้องนะครับ ก็คลิปนี้ก็ยาวเกินไปนะครับ ขอบคุณ FC น้องฮักแพงทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม แล้วก็มาส่งกำลังใจใต้คลิปนะครับ ให้ ท่านแปรแล้วก็ส่งกำลังใจให้น้องฮักแพงครับ คิดดีทำดีต่อน้องฮักแพงก็จะมี FC นั้นคอยส่งกำลังใจ ให้ตลอดนะครับ ขอขอบคุณครับ คลิปนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ